และก็เดินทางมาถึงเทปสุดท้ายของรายการกับช่วง EXO VR1 กันแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะสัปดาห์ส่งท้ายในวันนี้ เราได้รวบรวมทุกภาพความประทับใจและช็อตน่ารักน่ารักของ EXO มาไว้ที่นี่หมดแล้ว กับทุกความสนุกที่เกิดขึ้นที่เมืองไทย ระหว่างที่ 12 หนุ่ม EXO ได้มาโปรโมทและทำกิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งพบปะกับแฟนคลับชาวไทยที่ให้การต้อนรับกันอย่างล้นหลาม จะใกล้ชิดขนาดไหนต้องไปดูกันเองเลยจ้า มาเริ่มที่ leader สุดหล่อของวงกันก่อนเลยดีกว่า สงสัยวันนั้นอากาศจะร้อนจัดไปหน่อยก็เลยพูดไม่ค่อยทันสมาชิกคนอื่น
สวัสดีค่ะ ผมชื่อลีเดอร์โซค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังมีเด็ดกว่านั้นอีกค่ะ ไปดูว่าหนุ่มคนนี้เขาออกอาการอายกันยังไงบ้าง นี่นั่นไงเขินหน้าแดงเลย ขนาดอายยังน่ารักขนาดนี้แฟนๆของหนุ่มซูโฮก็คงโดนกันไปเต็มๆเลยใช่ไหมล่ะคะ อ๋อโหนนก็อร่อย นี่ก็อร่อย เลือกทานไม่ถูกเลยแต่ว่าส้มตำเนี่ยมันไม่ร้อนนะจ๊ะซูโฮ แต่ว่าหนุ่มซูโฮเนี่ยมีอาการอากัปกิริยาเป่าก่อนทานด้วย เห็นได้ชัดว่าหัวหน้าวงมีความสามารถในการเล่นดนตรีระดับเทพจริงๆค่ะ แหมใจดีสมกับเป็นหัวหน้าวง EXO จริงๆ ทั้งน่ารักและก็ใจดีแบบเนี้ย อยากจะให้มาตักให้ทานบ้างจังเลย นั่นชอบเหลือเกินขนมชั้นเนี่ยน่ะสกิดหนุ่มไทยใหญ่เลยนั่น
ขนมชั้น
อยากจะบอกว่าซูโฮเป็นคนที่น่ารักมาก ร่วมกิจกรรมทุกอย่างสังเกตจากสีหน้าและท่าทางจัดมาให้เต็มๆ มาถึงแบ็คยอนกันบ้างน่ารักสมิเนียหนุ่มคนนี้ดูจากทักษะในการพูดภาษาไทยซะก่อนคนไทยมีอายค่ะ
สวัสดีครับ แบคครับ ขอบคุณครับ ฟังดีๆนะฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมน่ารักไหมครับผมน่ารักไหมครับ
나랑 나, 나랑 나, 나랑 나, 나랑 나,
เริ่มเลยเริ่มเลย
나랑 나, 나랑 나, 나랑 나.
เริ่มเลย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 
เชื่อละว่าอยากลองนั่งตุ๊กตุ๊กกันจริงๆด้วย ดูลีลาของพ่อหนุ่มแบ็คยอนสิคะเซเลบสุดๆ เขียนไปเสียวฟันไป แต่ดูท่าเสียวฟันของแบ็คยอนแล้วอะน่ารักอะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสเต็ปในหัวใจจริงๆค่ะเต้นได้ทุกสถานการณ์เลย Dancing Machine ต้องยกให้หนุ่มคนนี้เท่านั้นหนุ่มไทยค่ะดูลีลาการแดนซ์บนเวทีแล้วสาวๆกรี๊ดกระจาย
I hope you notice it, 'cause it's too cool to ignore. 서둘러 서둘러 혼만 열리는 평행통로 4dimension으로 새로운 내 세상 어제 만난 내가 아닐 거야 겉보기로 나만 똑같아 보이겠지만 그냥 뻔한 것들 기대하지 마. 이미 1 더하기 1 되면 절대로 2네. Welcome to the night. 두 개의 다리 두 개의 다리 오늘은 두 개의 두 개의 다다다 다리 뜨는 밤.
นี่ก็ไม่แพ้เพื่อนๆเช่นกันดูสายตาซะก่อน charisma สุดๆอ่ะ มาถึงคิวน้องเล็กขี้อายกันบ้างไหนดูซิว่าจะขี้อายกว่าพี่ๆในวงแค่ไหนเอ่ย
สวัสดีครับ ผมเป็นน้องเล่นขี้อายน้องเล่นขี้อายเซฮุนครับ สวัสดีครับ 네, 안녕하세요. EXO-K 막내 세훈입니다.
น้องเล็กเซฮุนค่ะ
ขี้อายแต่ว่าสงสัยจะสนุกกับกิจกรรมที่เมืองไทยไปหน่อยนะจ๊ะเซฮุน
เริ่มเลย
ลำเลยของชานยอนทำฮากันวงแตกเลยค่ะ มักง่ายมารยาทงามที่สุดตัวอ่อนเลยเชียว มาถึงอีกหนุ่มหน้าใสกริ๊กกันบ้างกับดีโอค่ะคนเนี้ยไม่แพ้กันสำเนียงการพูดภาษาไทยเนี่ยได้เลยอะเรียกได้ว่าโดนทุกดอก
차이가 되게 유명하잖아요. 무에타이가 되게 유명하잖아요. 무에타이가 되게 유명하잖아요.
นอกจากจะเก่งภาษาไทยแล้วยังเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียดดูจากสีหน้าสิคะเชื่อแล้วนะจ๊ะดีโอว่าต้องชอบจริงอะไรจริง เห็นได้จากภาพ สนุกกันสุดๆไปเลยจนยางรถตุ๊กๆหลุดไปเลยจ้า มาถึงพ่อหนุ่มสุด alert ชานยอนกันบ้างดูจาก reaction แล้วท่าทางจะเข้าอกเข้าใจที่วีเจของเราอธิบายเป็นอย่างดีเลยเชียวนะจ๊ะ
배 많이 고프셨던 것 같다고. 배 많이 고프셨던 것 같다고.
หิวใช่ไหมคะ 비밀이었는데
기분 좋아지신 것 같다고.
สงสัยจะถูกใจชานยอนทำน้ำตาเล็ดหรือว่าเผ็ดกันล่ะคะ ที่คิดติดปากกันตลอดทริปก็คงจะหนีไม่พ้นแลมเลยที่ชานยอนเอามาใช้ทุกสถานการณ์ ไม่เชื่อลองไปฟังกันดูค่ะ
เต็มเลยเต็มเลย
나랑 나, 나랑 나, 나랑 나.
เต็มเลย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 
ช่วงสุดท้ายนะของ Asian Lover Special ในวันนี้กันแล้วนะครับพี่แจ๊คครับเดี๋ยวเราพูดคุยกันสักหน่อยหนึ่ง
ถูกต้อง
ว่าวันนี้เราพาไปเที่ยวมีความประทับใจอะไรบ้าง
เริ่มจากเรื่องของสถานที่ก่อนที่ได้ไปมา มีความรู้สึกยังไงบ้างในแต่ละคน
이렇게 태국의 유명한 명소들을 직접 이렇게 눈으로 체험하니까 정말 일단 너무너무 멋있었고 몇 군데 못 갔지만 다른 유명한 명소들도 많이 가보고 싶어요.
มีใคร
네, 오늘 정말 많은 곳을 보고 그리고 또 맛있는 것도 먹고 그랬는데요. 태국에 대해서 더 알고 싶은데 시간이 너무 부족했던 것 같아요. 그래서 다음에 태국에 꼭 다시 한번 와야겠다는 생각을 했습니다.
ต่อมาผมว่าคงต้องถามเรื่องเมนูบ้างแล้วนะฮะต่อมาเนี่ยว่าแต่ละคนเขาประทับใจเมนูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าที่ทานไปเมื่อกี้
부터 อ๋อที่เส้นเส้นเมื่อกี้
เส้นเส้นข้าวซอย
ข้าวซอย
เป็นอาหารทางภาคเหนือ
네, 현재 이 코코넛 소스와 각종 고기나 그런 게 있어서 정말 맛있어요.
ต่อมา
저는 일단
디저트 음식들이 되게 기억에 남는데요. 일단
อ๋อน้ำใบเตย
น้ำใบเตย
น้ำใบเตย
네, 그리고 이것도
ขนมชั้น
ข้าว ท่านต่อมา
네.
저도 음식 말합니다. 네, 저도 제가 매운 음식을 좋아해서 그런지 아까 그 매운 소고기 있잖아요.
네.
그게 정말 맛있었던 것 같고요. 그리고 오늘 MC 두 분이서 저희를 정말 잘 이끌어주셔서 정말 재밌게 이렇게 태국을 경험한 것 같습니다.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ้าวท่านสุดท้าย
저는 매운 거를 굳이 못 먹는데 매운맛을 한 번에 다 없애주는 그 음료수.
네, น้ำใบเตย
그게 정말
เยี่ยมมากเลยครับ
อยากให้น้องๆ EXO-K เนี่ยนะครับพูดถึงแฟนคลับแล้วฝากผลงานนะกับเราสักนิดหนึ่งครับผม
ครับผม
마지막으로 팬분들께 한 말씀 하실까요?
네. 저희 EXO-K 이번이 태국 방문이 처음인데 저희 EXO-K를 많이 알아주시고 사랑해주셔서 진심으로 감사드리고요. 이번에 태국에 와서 정말 많은 것을 보고 느끼고 그리고 또 맛보고 가는데 태국 정말 아름다운 나라인 것 같아요.
네.
그래서 태국에 다음에 꼭 다시 한번 와보고 싶습니다. 네. 태국 팬 여러분들 사랑합니다.
랩라인!
ขอบคุณพวกเขาด้วยครับ EXO-K ขอบคุณครับสถานที่แห่งนี้นะครับมิวเซียมสยามนั่นเองครับ
ใช่แล้ว
หมดเวลาของเราแล้วนะฮะ Asian Lover Special ครับผมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ทั้งรอยยิ้มและความประทับใจกับ 12 หนุ่ม EXO ถูกใจกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าทางหนุ่มๆเขาดูจะติดอกติดใจกับเสน่ห์ของเมืองไทย และก็แฟนคลับที่น่ารักซะแล้วล่ะค่ะ เอาเป็นว่า True Music สัญญานะคะ ว่าจะนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาฝากเพื่อนๆกันอีกในโอกาสต่อไปค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ อันยอง